ในเกม Guardian Tales เพื่อนๆมือใหม่จะสังเกตว่าในบางครั้งทีมของเราและคนอื่นนั้นแทบจะเหมือนกัน แถมตัวละครก็อัพเลเวล ปลุกพลัง และข้ามขีดจำกัดจนตันแล้ว แต่บางทีก็รู้สึกว่าทีมของเรานั้นตีไม่แรงหรือไม่อึดเท่าคนอื่นๆ หรือถ้าเทียบค่าพลังก็พบว่าค่าพลังของเรานั้นน้อยกว่ามาก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างภายในเกม ที่ทำให้ทีมของเรานั้นแกร่งขึ้นนอกเหนือจากการอัปเกรดที่ผมกล่าวไปวันนี้ผมจึงจะมาแนะนำ สิบ สิ่งที่จะทำให้ทีมฮีโร่ของเราแกร่งขึ้นนอกเหนือจากการอัปเกรดแบบปกติกันครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย อันแรกเลยก็คือออปชันของอาวุธและเครื่องประดับครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าในอาวุธและเครื่องประดับที่เหมือนกัน จะมีค่าของออปชันหลักที่ไม่เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะค่าออปชันต่างๆ จะถูกสุ่มมาให้นั่นเอง ถ้าโชคดีก็จะได้ค่าออปชันสูงสุดเกือบทุกอันถ้าโชคร้ายหน่อยก็อาจจะได้ค่าต่ำสุดเกือบหมดเลย นอกจากนี้ยังมีค่าออปชันเสริมที่นอกจากจะถูกสุ่มค่าให้แล้ว ยังมีสิทธิ์ที่จะได้หรือไม่ได้ออปชันเสริมนี่อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นออปชันของอาวุธและเครื่องประดับจึงถือว่าสำคัญมาก ซึ่งถ้าออปชันของอาวุธและเครื่องประดับของเราไม่ดีพอและอยากจะเปลี่ยน เราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยการใช้หินเปลี่ยนออปชัน ซึ่งการเปลี่ยนนั้นจะรีค่าออปชันหลักและค่าออปชันเสริมทั้งหมดเลย และถ้าต้องการจะล็อกค่าออปชันหลักหรือออปชันเสริมที่ถูกใจแล้วไม่ให้เปลี่ยนไป ก็สามารถทำได้ด้วยการใช้หินล็อกออปชันนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนออปชันต้องเตือนอย่างหนึ่งคือออปชันเสริมของอาวุธนั้นมีโอกาสที่จะไม่ได้เมื่อเปลี่ยนออปชันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าได้ออปชันเสริมที่ต้องการแล้วก็อย่าลืมล็อกเอาไว้นะครับ หรือถ้าไม่ซีเรียสมากก็ไม่ต้องล็อกก็ได้ ในส่วนของเครื่องประดับนั้นออปชันเสริมจะมีได้หลายค่าขึ้นกับชนิดของเครื่องประดับ แนะนำให้ดูรายละเอียดก่อนเปลี่ยนออปชันนะครับ อันที่สองคือการข้ามขีดจำกัดอาวุธและเครื่องประดับครับ เพราะการข้ามขีดจำกัดอาวุธและเครื่องประดับในแต่ละครั้งจะทำให้เลเวลสูงสุดของอาวุธและเครื่องประดับเพิ่มขึ้น ซึ่งการอัพเลเวลก็จะส่งผลทำให้พลังโจมตีของอาวุธและพลังป้องกันของเครื่องประดับเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งการข้ามขีดจำกัดนั้นเราสามารถทำได้สูงสุด ห้า ครั้ง โดยจะใช้ค้อนข้ามขีดจำกัด หรืออาวุธและเครื่องประดับที่เหมือนกันก็ได้ แน่นอนว่าอาวุธที่ข้ามขีดจำกัด ห้า ครั้ง ก็จะมีเลเวลที่มากกว่าทำให้ค่า status มีค่ามากกว่าตามไปด้วย การข้ามขีดจำกัดจึงสำคัญมาก แต่เนื่องด้วยทรัพยากรที่หายาก สำหรับค้อนผมจึงขอแนะนำให้ใช้กับแค่ทีมหลักก่อนนะครับ ในส่วนของอาวุธอื่นๆนั้น ก็แนะนำว่าให้รอกดกาชาสุ่มมาได้ ค่อยนำมาข้ามขีดจำกัดก็ได้ หรือว่าจะรอให้อาวุธของทีมหลักเราข้ามขีดจำกัดครบก่อน แล้วค่อยนำค้อนมาใช้กับอาวุธที่เหลือก็ได้นะครับ อันที่สามคือออปชันเสริมจากหน้าความรู้ไอเทมครับ โดยในส่วนนี้จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนคือไอเทมและคอลเลกชัน เราจะมาดูที่ไอเทมกันก่อน ในส่วนของไอเทมนั้นจะเป็นการรวมคอลเลกชันของอาวุธ เครื่องประดับ costume การ์ด และของสะสมทุกประเภทเอาไว้ที่นี่ ซึ่งเมื่อเราสามารถสะสมได้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนด เราจะสามารถอัพเลเวลความรู้ของแต่ละหมวด เพื่อเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครได้ ยกตัวอย่างเช่น ธนูก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฮีโร่ที่ติดตั้งธนูทุกตัว หรือเครื่องประดับที่จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับฮีโร่ที่ติดตั้งเครื่องประดับทุกตัวเป็นต้นนะครับ ยิ่งเลเวลของความรู้สูงมากเท่าไหร่ ก็จะได้รับค่า status ที่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ส่วนที่สองคือคอลเลกชันซึ่งเราจะต้องรวบรวมอาวุธ เครื่องประดับ และชุด costume ต่างๆ ให้ครบตามที่กำหนด เมื่อสะสมครบ เราก็จะได้รับค่า status จากคอลเลกชันซึ่งจะส่งผลต่อฮีโร่ทุกตัว ซึ่งในส่วนของคอลเลกชันนั้น นอกจากดาวของอาวุธและเครื่องประดับจะต้องเป็นไปตามที่กำหนดแล้ว เลเวลของอาวุธและเครื่องประดับก็จะต้องเป็นไปตามที่กำหนดด้วยเช่นกัน ซึ่งในส่วนนี้จะใช้ทรัพยากรเยอะพอสมควร แต่เนื่องจากค่า status ที่ได้เพิ่มมานั้นจะถูกคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อเทียบกับทรัพยากรที่เสียไปแล้ว ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากที่จะทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอัพเลเวลอุปกรณ์ของทีมหลักครบแล้ว ก็สามารถนำค้อนอัพเลเวลมาอัพเลเวลของอุปกรณ์ในคอลเลกชันต่อได้นะครับ อันที่สี่จะเป็นออปชันเสริมจากหน้าความรู้ของฮีโร่ โดยเมื่อเราได้ฮีโร่ใหม่หรือทำการอัปเกรดพวกเขาได้จนถึงตามที่กำหนด ตัวเกมจะมอบรางวัลให้กับเราผ่านหน้าต่างความคืบหน้า ซึ่งจะมีทั้งเพชรและค่า status เพิ่มเติมจากหน้าความรู้ฮีโร่ ซึ่งค่า status เพิ่มเติมของฮีโร่ทุกตัวจะถูกนำมารวมกัน และส่งผลลัพธ์ต่อฮีโร่ทุกคน เพราะฉะนั้นการอัปเกรดฮีโร่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้ทีมของเราโดยรวมนั้นแกร่งขึ้น แต่เนื่องจากการอัปเกรดฮีโร่ให้เต็มที่นั้น เราจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมหาศาล เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มจากสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดก่อน นั่นก็คือการวิวัฒนาการฮีโร่หนึ่งและสองดาวครับ เพราะในการฟาร์มหินวิวัฒนาการฮีโร่สามดาว เรามักจะได้หินวิวัฒนาการฮีโร่ หนึ่งถึงสอง ดาวมาด้วยเสมอ และส่วนใหญ่เราจะสะสมครบก่อน เราจึงสามารถวิวัฒนาการฮีโร่ หนึ่งถึงสอง ดาว แล้วมารับค่า status เพิ่มเติมก่อนได้ ในส่วนของการปลุกพลังและการข้ามขีดจำกัดนั้นให้ทำทีมหลักไปก่อน เพราะทรัพยากรมีจำกัด พอทีมหลักทำเสร็จก็ค่อยมาทำตัวอื่นๆที่อยากทำต่อนะครับ อันที่ห้าคือออปชันเสริมจากกองบัญชาการ Guardian โดยกองบัญชาการ Guardian นั้น เมื่อเราอัพเลเวลไปเรื่อยๆ นอกจากจะมีการปลดล็อกฟังก์ชันอำนวยความสะดวกภายในเกมอย่างการเล่นเร็วด่านต่างๆแล้ว การอัพเลเวลยังช่วยเพิ่มค่า status ให้กับฮีโร่ในทีมของเราอีกด้วย โดยถ้าอัพจนถึงเลเวลสามร้อยแล้ว มันก็จะเพิ่มค่า status ให้กับเราอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เป็นระบบที่ต้องอาศัยเวลาในการสะสม point Guardian ฮีโร่และไอเทมต่างๆ เพื่อผ่านเงื่อนไขพอควร แต่พออัพมาจนสุดแล้วผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากๆครับ อันที่หกคือของสะสมครับ ของสะสมแต่ละอันจะมีค่า status และออปชันพิเศษที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ให้กับฮีโร่ของเราได้อย่างอิสระ นอกจากนี้เรายังสามารถอัปเกรดของสะสมเพื่อเพิ่มระดับดาวและค่า status ของสะสมได้อีกด้วย ถ้าเลือกใช้ให้เหมาะสมและอัปเกรดให้ดี ก็จะทำให้ฮีโร่ของเราแกร่งขึ้นนะครับ อันที่ เจ็ด คือการ์ดที่สวมใส่ครับฮีโร่แต่ละคนจะสามารถสวมใส่การ์ดได้สองใบ ซึ่งการ์ดแต่ละใบก็จะมอบค่า status ให้แตกต่างกัน จะเน้นใส่การ์ดเพิ่มพลังโจมตีเพื่อรีด damage ออกมาให้ได้ถึงขีดสุด ใส่การ์ดเพิ่มพลังชีวิตหรือพลังป้องกัน เพื่อรีดความถึกออกมาให้ได้ถึงขีดสุด หรือจะใส่การ์ดแบบผสมผสมกันก็ได้ ขึ้นกับว่าเพื่อนๆต้องการให้ฮีโร่ของเราเก่งไปทางไหนนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ตัวทำ damage ก็ใส่การ์ดเพิ่มพลังโจมตีไป ตัวแท้งก็ใส่การ์ดเพิ่มพลังชีวิต หรือพลังป้องกัน ส่วนตัว heal ก็ใส่การ์ดเพิ่มพลังฟื้นฟูนะครับ อันที่ แปด คือ buff ปาร์ตี้จากการจัดทีมครับ เพราะฮีโร่แต่ละคนจะมี buff ปาร์ตี้ที่แตกต่างกัน ซึ่ง buff ปาร์ตี้ของทุกตัวละครในทีมจะส่งผลให้ซึ่งกันและกัน ถ้าทีมเราเน้น buff ปาร์ตี้โจมตีระยะไกล ก็จะทำให้ค่าความเสียหายการโจมตีระยะไกลเพิ่มสูงขึ้น แต่ถ้าทีมของเราเน้น buff ปาร์ตี้เพิ่มพลังชีวิตหรือพลังป้องกัน ก็จะทำให้ทีมของเราโดยรวมนั้นอึดขึ้น ถึงตัวละครในทีมของเราและคู่แข่งจะมีสายแท้งสาย ดี พี เอส และสาย sup เหมือนกัน แต่ถ้ามี buff ปาร์ตี้ต่างกัน ก็จะส่งผลต่อความเก่งของทีมโดยภาพรวมได้ เพราะฉะนั้นการจัดทีมแต่ละครั้งอย่าลืมดู buff ปาร์ตี้ของตัวละครด้วยนะครับ อันที่ เก้า คือหอคอยบนปราสาทลอยฟ้าครับ บนปราสาทลอยฟ้าจะมีหอคอยอยู่สองอัน คือหอคอยแห่งความมุ่งมั่นที่จะเพิ่มพลังชีวิตให้กับฮีโร่ในทีม และหอคอยแห่งกำลังที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับฮีโร่ในทีม ซึ่งถ้าเราอัปเกรดจนเต็มที่แล้ว มันก็จะช่วยเพิ่มค่า status ให้กับฮีโร่ของเราสูงสุดถึงอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมาก แถมการสร้างและอัปเกรดก็ไม่ได้ยากด้วย แค่ต้องใช้เวลาหน่อยเท่านั้นเอง สำหรับเพื่อนๆที่เล่นใหม่ ควรสร้างและอัปเกรดหอคอยสองอันนี้ก่อน เพื่อเพิ่มค่า status ให้กับทีมของเรานะครับ อันที่ สิบ จะเป็นฝีมือการบังคับและการจัดวางตำแหน่งครับ ต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้ฝีมือการบังคับของเราส่งผลต่อประสิทธิภาพของทีมมากจริงๆ ทั้งในโหมด พี วี อี และ พี วี พี ถ้าเราฝึกใช้ฮีโร่จนชำนาญและกด skill ต่อเนื่องได้เป็น step แล้ว เราจะสามารถดึงประสิทธิภาพของทีมและค่า status ทั้งหมดที่เราเพิ่มมาทั้ง เก้า ข้อได้ถึงขีดสุดเลยทีเดียว ในส่วนของโหมดที่ เอ ไอ จะเป็นคนเล่นให้อย่างโคลอสเซียมหรือคามาซอนแลนด์นั้น การวางตำแหน่งจะกลายเป็นสิ่งสำคัญที่จะชี้ชะตาผลแพ้ชนะของทีมเรา ถ้าวางตำแหน่งดีก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นฝีมือการบังคับและการจัดวางตำแหน่งก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญของเกมนี้ครับ มันไม่ใช่การอัปเกรดตัวละคร แต่เป็นการอัปเกรดตัวเราที่เป็นคนเล่นนี่แหละ และนี่ก็คือ สิบ สิ่งที่จะทำให้ทีมฮีโร่ของเราแกร่งขึ้นนอกจากการอัปเกรดแบบปกตินะครับ ทั้ง สิบ อย่างนี้บางอย่างก็สามารถทำได้เลย บางอย่างก็ต้องอาศัยเวลาในการสะสมไอเทมไปเรื่อยๆ เพื่อรับค่า status เพิ่มเติมมา ซึ่งในช่วงแรกเพื่อนๆอาจจะได้รับค่า status น้อยหน่อย แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ และสะสมไอเทมได้มากพอ ผมบอกเลยว่าฮีโร่ในทีมของเพื่อนๆจะต้องแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยแหละครับ เกมนี้จึงถือเป็นเกมที่ต้องอาศัยเวลาในการเก่งพอสมควรเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าไกด์ตัวนี้จะช่วยทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น และสามารถพัฒนาทีมให้แข็งแกร่งมากขึ้นได้นะครับ มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามก็สามารถคุยกันได้ผ่านในคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ